ตอนที่ 52 สมาคมจันเสี้ยวการแพทย์และสาธารณสุข
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงจากผู้หญิงและภาคประชาสังคมที่กำลังขยับขับเคลื่อนงาน ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องร่วมก้าวข้ามให้ได้
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้กันอีกครั้งนะคะ โดยในวันนี้ดิฉันวาสนาสามเมาะเป็นผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังคะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาล มีจำนวนไม่เพียงพอต่อการให้บริการในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่เราก็โชคดีนะคะที่ยังมีองค์กรหรือสมาคมจิตอาสาที่คอยอำนวยความสะดวก บริการให้กับผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยในบริบทของวัฒนธรรมท้องถิ่นชายแดนใต้ อีกทั้งยังมีกิจกรรมที่ให้ความรู้ด้านสาธารณสุข ในบริบทอิสลามแก่นักศึกษา และบุคคลที่สนใจ นั่นก็คือสมาคมจันเสี้ยวการแพทย์และสาธารณสุข คุณผู้ฟังคะ บุคคลที่มีจิตอาสาท่านแรกที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้คือคุณหมอโนรมานโมดอ คุณหมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทางเดินปัสสาวะ โรงพยาบาลศูนย์ยะลา นอกจากคุณหมอจะต้องทุ่มเทเวลาให้กับคนไข้ที่มีมากมายในโรงพยาบาลแล้ว เวลาส่วนหนึ่งของคุณหมอยังได้มอบให้กับการทำงานจิตอาสา โดยเป็นประธานสมาคมจันเสี้ยวการแพทย์และสาธารณสุข วันนี้ดิฉันและคุณทาราไมดิน จากสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทย เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ จะพูดคุยกับคุณหมอโนรมานถึงกิจกรรมของสมาคมจันเสี้ยวค่ะ ขอต้อนรับคุณหมอโนรมานเข้าสู่รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ค่ะ คุณหมอคะ อยากให้คุณหมอแนะนำสมาคมจันเสี้ยวให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้รู้จักหน่อยนะคะ
สมาคมจันเสี้ยวการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยเดิมทีเนี่ยเรามีความริเริ่มที่จะทำการรวมกลุ่มของเจ้าหน้าที่ที่เป็นสาธารณสุขด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแพทย์พยาบาลทันตแพทย์เภสัชกรหรือว่าเจ้าหน้าที่ในแผนกที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาทำงานด้วยกัน นะครับโดยที่เราเริ่มประชุมก่อตั้งครั้งแรกเนี่ยในปี 2547 แล้วเราก็ดำเนินการตามมติที่ประชุมในวันนั้นว่าให้มีการจัดตั้งขึ้นมาเป็นสมาคมจันเสี้ยวการแพทย์และสาธารณสุขจนถึงปัจจุบันนี้นะครับจุดประสงค์ในการจัดตั้งสมาคมในครั้งแรกเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าเราอยากจะให้มีการบริการทางด้านสาธารณสุขเนี่ยที่อิงแล้วก็ยึด ปรับรูปบริบทตามความต้องการของมุสลิมนะครับก็คือว่าเราจะบูรณาการระหว่างความรู้ทางศาสนาและความรู้ทางการแพทย์เข้าด้วยกันนั่นคือจุดประสงค์หลักของเรานะครับแล้วก็ส่งเสริมให้สมาชิกเนี่ยมีความรู้ทางด้านการแพทย์และก็ทางด้านศาสนาควบคู่กันไปซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณสมาชิกก็อยู่ที่ประมาณ700คนนะหลักๆเลยก็คงอยู่ที่บริเวณ3จังหวัดชายแดนภาคใต้คือปัตตานียะลานราธิวาสแล้วก็สงขลานะครับแล้วก็เรามีสมาชิกที่กระบี่ที่สตูลที่ภูเก็ตกรุงเทพแล้วก็ภาคเหนือที่เชียงใหม่นะครับเราก็มีการติดต่อสื่อสารในอดีตที่ผ่านมาสมาคมเองก็เคยมีรถโชว์ไปที่กรุงเทพแล้วก็ไปที่เชียงใหม่ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ
อยากจะให้เล่าเรื่องกิจกรรมที่ของสมาคมได้กระทำไปนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรได้บ้างให้ยกตัวอย่างกิจกรรมเด่นๆนะคะ
กิจกรรมเนี่ยผมจะแบ่งกิจกรรมเป็น2ส่วนหลักๆแล้วกันนะครับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนหรือว่านักศึกษาที่อยู่ในสายสาธารณสุขนะครับก็คือนักศึกษาทันตแพทย์เภสัชกรแล้วก็พยาบาลแล้วก็สาธารณสุขนะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราได้เรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นทีมาวิงนะฮะ Thai Islamic Medical Association Wing นะฮะก็คือเป็นส่วนของนักศึกษาในส่วนของนักศึกษาเนี่ยเราเป็นการรวมกลุ่มนักศึกษาแล้วก็มาให้ความรู้กับนักศึกษานั้นเนี่ยเวลาที่เขาเรียนหนังสือแล้วเนี่ยให้เขาประยุกต์หรือว่าบูรณาการในหลักการในเรื่องของศาสนาเข้าไปด้วยกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูในประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียเองหรือว่าในอียิปต์เนี่ยเขาจะบูรณาการให้ตั้งแต่ตอนเรียนแต่ในขณะที่เราเนี่ยอยู่ในประเทศที่เป็นโลกที่เรียน2อย่างไม่ได้มาผสมรวมกันเนี่ยทำให้นักศึกษาเรียนเฉพาะทางด้านกายภาพอย่างเดียวไม่ได้เรียนศาสนาเข้าไปประยุกต์เราก็เลยเสริมตรงนี้เข้าไปกิจกรรมเด่นๆของเยาวชนหรือว่าทีมาวิงเนี่ยครับที่ขึ้นชื่อแล้วก็ท็อปฮิตที่สุดก็คือค่ายจุดประกายฝันจันเซี่ยวค่ายนี้ก็คือจะมีการรวมนักศึกษานักเรียนนะครับในชั้นมัธยมปลายเนี่ยนะครับมารวมกลุ่มกันมาเข้าค่ายเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยรู้จักคณะแพทย์คณะทันตแพทย์คณะเภสัชให้มากขึ้นโดยการที่ใครก็ตามที่อยากจะมาเข้าในค่ายนี้เนี่ยจะต้องมีการสัมภาษณ์อย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็จะมีพี่เลี้ยงที่มาจากตัวแทนจากคณะที่ผมได้กล่าวไปตะกี้เนี่ยมาให้ความรู้แล้วก็พาไปทัศนศึกษาในคณะที่ตัวเองสนใจแล้วก็อยากจะเรียนทำให้น้องๆเหล่านี้เนี่ยได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่ตัวเองอยากจะเรียนในอนาคตเนี่ยมันใช่กับตัวเองหรือเปล่านะครับก็เป็นค่ายที่ตอบรับแล้วก็ท็อปฮิตที่สุดส่วนของทีมาวิงนะฮะ
<laughs> นอกเหนือจากนี้นะคะทางจันเซี่ยวจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมอีกไหมคะ
กิจกรรมส่วนที่2ที่ผมได้ค้างไว้ตะกี้ก็คือกิจกรรมส่วนของผู้ที่จบแล้วแล้วก็มาทำงานแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมใน2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือ1เป็นกิจกรรมบริการชุมชนและอันที่2ก็คือกิจกรรมผลิตสื่อวิชาการนะครับกิจกรรมบริการชุมชนเนี่ยที่หลักๆที่เราทำก็คือเรามีบริการเรื่องทำสุนัตหรือว่าคลิปหนังหุ้มปลายนะครับให้แก่เยาวชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้และก่อนหน้านี้เมื่อสมัยที่มีสึนามิเราก็บริการให้เขตอันดามันนะครับโดยที่ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็เราก็จะเป็นโครงการเป็นปีๆไปโดยเฉพาะในช่วงปิดเทอมนะครับแล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมการออกหน่วยในพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติเช่น ล่าสุดก็คือที่บ้านดาโตะใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงที่มีน้ำท่วมในเขตปัตตานีเราก็จัดหน่วยเคลื่อนที่ที่มีทั้งแพทย์พยาบาลแล้วก็เภสัชกรแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยไปออกให้บริการซึ่งจริงๆแล้วนี่ก็เป็นการเสริมบริการของภาครัฐที่จุดไหนที่คิดว่ายังไม่มีใครเข้าถึงเราก็ไปเสริมตรงนั้นนะครับซึ่งก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับงานจิตอาสาที่กระทรวงก็ได้เร่งให้รณรงค์กันอยู่นะครับในส่วนของกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมผลิตสื่อวิชาการเนี่ยเราได้ร่วมมือกับทางสปสช.หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและก็สวรส.สำนักวิจัยสุขภาพภาคใต้มอ.เนี่ยครับแล้วก็มหาวิทยาลัยอิสลามยะลามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีโดยคณะอิสลามศึกษานะครับเราผลิตสื่อที่เป็นสื่อเกี่ยวกับสุขภาพวิถีอิสลามออกมานะครับเรามีตั้งแต่เรื่องของการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายว่าทำยังไงบ้างนะครับการดูแลผู้ป่วยตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยสุดท้ายของชีวิตทำยังไงบ้างการดูแลสุขภาพหรือว่าการรักษาสุขภาพในเดือนรอมฎอนทำยังไงให้เข้าใกล้กับสุนนะห์นบีที่สุดในเชิงของทางการแพทย์นะครับหนังสือที่เกี่ยวกับจิตวิทยาในบริบทของอิสลามหนังสือที่เกี่ยวกับการทำสุนัตที่ถูกต้องนะครับเราก็ได้ผลิตออกมาหลายเล่มพอสมควรนะครับ
คืออยากจะทราบการดูแลตามบริบทของมุสลิมอะไรบ้างที่แตกต่างกับการดูแลของคนไข้ทั่วๆไปนะคะ
ก็ยกตัวอย่างเช่นเมื่อทารกเราคลอดออกมาเนี่ยอะไรบ้างที่เราอยากได้เช่นพิธีอาซานสำหรับเด็กที่เพิ่งคลอดนะครับการเอื้อหรือว่าการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยที่มานอนโรงพยาบาลให้เขาได้ปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างคล่องนะครับการบอกทิศทางทิศละหมาดให้กับผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียงการจัดสถานที่การบริการการอาบน้ำละหมาดหรือว่าการบริการทรายตะยามุมให้ผู้ป่วยได้ปฏิบัติอิบาดะห์ในโรงพยาบาลให้ได้สะดวกนะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการรับบริจาคเลือดก็ตามการดูแลผู้ป่วยที่ใกล้จะเสียชีวิตก็ตามซึ่งตรงนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลเองหรือว่าทางสมาคมเองก็พยายามผลักดันนะครับว่าวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเราควรจะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับญาติหรือว่าผู้ป่วยอย่างไรบ้างเช่นถ้ามีบริเวณที่เป็นห้องแยกให้เขาอยู่กับญาตินะครับให้ญาติมาอ่านดุอาหรือว่าอ่านกุรอานให้ผู้ป่วยฟังหรือว่ามาสอนชะฮาดะห์ตอนก่อนที่เขาจะเสียชีวิตก็จะเป็นบริการที่เพิ่มขึ้นมาตรง
อีกประมาณไม่ถึงเดือนนะคะคุณหมอเข้าสู่ในช่วงเดือนรอมฎอนนะคะไม่ทราบว่าทางสมาคมจันเซียวได้มีกิจกรรมหรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่จะรณรงค์จะเกี่ยวกับคนมุสลิมอะค่ะ
เท่าที่ผ่านมานะครับสมาคมจันเซียวโดยที่ปรึกษาสมาคมคือคุณหมอมูฮัมหมัดดาโอเชลอนะครับพยายามที่จะสื่อสารหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับชาวบ้านหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับในเรื่องของทำอย่างไรให้ถือศีลอดเหมือนกับสุนนะห์นบีนะครับเนื่องจากว่าเราสังเกตว่าเวลาที่เราถือศีลอดในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยมักจะมีปัญหาระหว่างทางเช่นน้ำหนักขึ้นโรคนู้นมาโรคนี้มาไขมันสูงแสดงว่าเราเองนั้นไม่ได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีขอยกตัวอย่างคร่าวๆเช่นถ้านักวิชาการหลายหลายคนในต่างประเทศที่โดยเฉพาะประเทศมุสลิมนะครับที่ทำงานวิจัยทางด้านการถือศีลอดตามสุนนะห์นบีเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราถือศีลอดได้ถูกต้องนะครับให้เราชั่งน้ำหนักดูนะครับก่อนเข้าเดือนรอมฎอนกับตอนสิ้นสุดเดือนรอมฎอนเนี่ยถ้าเราลดลงประมาณ2กิโล ภายในระยะเวลา1เดือนนี้แสดงว่าเราถือศีลอดได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับท่านนบี
คุณผู้ฟังคะสุนัตนบีที่คุณหมอบอกหมายความถึงแบบอย่างของท่านศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้ปฏิบัติไว้เป็นแบบอย่างให้แก่คนมุสลิมรุ่นต่อๆมาค่ะ คุณหมอคะแล้วถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจกิจกรรมของสมาคมจันเซี่ยวสามารถติดต่อขอเป็นสมาชิกสมาคมหรือเข้ามาขอรับความช่วยเหลือจากทางสมาคมได้ไหมคะ
สำหรับการเป็นสมาชิกสมาคมจันเซี่ยวนั้นเราไม่ได้จำกัดอยู่ที่วงการสาธารณสุขเท่านั้นนะครับในสมาชิกเราทั้งหมดเนี่ยก็มีบางท่านที่เป็นครูบางท่านที่เป็นแม่บ้านนะครับบางท่านที่เป็นอาจารย์ก็เป็นสมาชิกของสมาคมเราได้นะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณหมอนรมานโมดอประธานสมาคมจันเซี่ยวการแพทย์และสาธารณสุขสมาคมที่ให้ความรู้และบริการด้านสาธารณสุขในด้านบริบทอิสลามนอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหนึ่งท่านซึ่งเป็นทีมงานของสมาคมจันเซี่ยวเธอผู้ที่มีจิตอาสาอยากช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประชาชนหรือผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามค่ะคุณซอลิฮะเลาะมะพยาบาลวิชาชีพหัวหน้ากลุ่มงานอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลศูนย์ยะลาเรามาดูกันว่าเธอได้มีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างในสมาคมจันเซี่ยวค่ะ
คุณสเลฮะคะจะขอพูดคุยสัมภาษณ์หน้าที่การงานที่ทำในจันเซี่ยวมีความรับผิดชอบในด้านใดบ้าง
ค่ะสำหรับถ้าบอกว่าตำแหน่งเลยนะคะในของจันเซี่ยวเนี่ยนะก็ดูด้านเหรัญญิกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจันเซี่ยวเนี่ยเป็นงานอาสาสมัครแต่งานที่ทำจริงๆแล้วเนี่ยเราทำมากกว่านั้นเยอะนอกจากเราทำเหรัญญิกแล้วเวลาเรามีการทำโครงการต่างๆของจันเซี่ยวอย่างเช่นที่ต้องไปทำสุนัตหมู่แม้ว่าเราเป็นผู้หญิงก็ตามแต่เราก็ไปช่วยเขาในด้านการดูแลเรื่องเครื่องมือหรือบางทีก็บุคลากรไม่พอเราก็ใช้บทบาทในการที่ทำผ่าตัดหรือว่าต้องดูแลช่วยแพทย์หรือว่าช่วยทีมงานนะคะต้องเย็บแผลอะไรต่างๆอันนี้ก็ใช้งานที่เราทำอยู่ประจำวันไปช่วยเหลือตรงนั้นได้ด้วยแล้วก็เราก็งานวิจัยที่ลงมาในโรงพยาบาลเราก็ต้องรับมาทำด้วยในบางส่วนนะคะอันนี้มองว่าเราทำงานเป็นกลุ่มสามารถทำได้ในทุกๆเรื่องนะคะ
ต้องขอขอบคุณทางคุณซอลิฮะเลาะมะนะคะหนึ่งในทีมงานของสมาคมจันเซี่ยวคุณผู้ฟังคะงานจิตอาสาทำคุณประโยชน์ดีๆต่อสังคมอย่างที่สมาคมจันเซี่ยวดำเนินการอยู่นี้นะคะรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ก็ขอสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ทางสมาคมจันเซี่ยวต่อไปนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจหรือจะติดต่อไปยังสมาคมจันเซี่ยวได้ที่เว็บไซต์ www.timaweb.org ค่ะสถานที่ตั้ง 110/6 ถนนซีโรรสตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะหมายเลขโทรศัพท์ 073-214-144 สำหรับวันนี้ดิฉันวาสนาสามเมาะคุณธาราไมดินจากสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทยคุณหมอนรมานโมดอและคุณซอลิฮะเลาะมะจากสมาคมจันเซี่ยวต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ
ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงโดย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี อ๊อกแฟม สหภาพยุโรป และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.civicwomen.com ผู้หญิงภาคประชาสังคม